บ่ อุ้ย อู้ สุดยอดพี่น้อง สุดยอด <laughs> พี่น้องครับ สวัสดีครับผมพี่น้อง เจอชะโดครับ บานเจอชะโดแล้ว ผมมัดไปแล้ว แต่ว่าบ่รู้จะอยู่บ่ เห็นมันขึ้นนะครับผมเนาะ มันอยู่ในแห ชะโดเข้าครับผม โตเท้าอยู่พี่น้อง ผมไผบึ้มขึ้นเลยทีแรก เห็นขึ้นแล้วว่าน้ำมันใส มันดันดองแหขึ้น อยู่บ่โว้นี่พี่น้อง ไผบึ้มเลยล่ะ โอ้ แหเอ็นครับผม เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับผมพี่น้อง บ่สูนล่ะพี่น้อง ขออยู่เด้อครับ โอ้ คือเงียบแท้ อุ้ย สูน สูนพี่น้อง สูนอยู่ สูนครับ สูน สูน ดันอยู่ ดันอยู่ เราจะเข้าเผาแล้วครับ โอ้ งามอ่ะ เดี๋ยวผมมัดอีกก่อนแป๊บนึง สูน สูนพี่น้อง สูน สูนครับ ดันอยู่ ดันอยู่ มันคือเงียบแท้ แหกะขาดหลายปองอยู่เด้ ไหนล่ะ คือบ่เห็น คือบ่เห็นล่ะ โอ้ สูนอยู่ สูนอยู่พี่น้อง ยังบ่ อุ้ย อู้ มาแล้วพี่น้อง ชะโดครับ เกือบออก ทำก่อน ชะโดไงพี่น้อง โอ้ย สุดยอด ไปขึ้นกระบวนการพี่น้อง หางลายพี่น้อง หางลาย <laughs> อู้ หางออกมาเลยพี่น้อง อู้ หมู่บ้านได้กระสูบ ว่าแล้วปลาน้อยทำไมมันขึ้นข้างบนกัน โอ้ย ตัวแรก มันบางพี่น้อง เออ โอ้ หางออกแล้วนี่ เกือบออกเผาครับ เอา เดี๋ยวแกะกันพี่น้อง สุดยอดพี่น้อง สุดยอด <laughs> อุ้ย น่าจะไซส์โลเลยครับ เมื่อวานได้กระสูบ วันนี้จัดชะโดพี่น้อง นึกว่าแต่สิบ่อยู่แล้ว หน้ามันโล ไตโล โลน้อยๆ ผลงานแหซิ่ง แหหมาน ชะโด โชว์ โชว์พี่น้อง <laughs> มันหมานครับผมมาดิ เออ เอา สุดยอด ดีใจหลายพี่น้อง ครับผม ตอนนี้เฮามาขึ้นมาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง หว่านแห ขึ้นโคกได้ก็บ่มีความหมายแล้วล่ะ เพิ่นนี่คือตัวแข็งๆ เนาะนี่เนาะ บ่ทันได้ตายนะครับผม ขึ้นจากน้ำได้มันบ่ทนดอก ส่ำกันกับปลาขาวล่ะ <laughs> อันนี้ผมจุ่มน้ำครับผม ตัวสิกลับมา ผมกลับไปบ้านแหแน่ นี่แน่ หว่านอีกครับผม เดี๋ยวมาชั่งเบิ่งหนักจักกิโล ปลาชะโดตัวแรก ที่เราเคยหว่านแหได้ แบบได้นะพี่น้อง แบบบ่เคยได้ก็มีครับผม ส่วนมากจะถืกตัวใหญ่กว่านี้ แล้วก็แหขาด บ่อยู่ แต่ว่าตัวนี้ก็ตกไปโล เกือบโล 5 ครับผม เกือบโล 6 โอ้ ตัวใหญ่อยู่ ชะโด ใครตัวมันอยู่ เกือบมันออกครับผม อื้อหือ มันหมานพี่น้อง อู้ หมานแล้วครับผม เช้านี้ผลงานหว่านแหเด้อพี่น้อง มันหมานคือเก่าแล้วครับผม